สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิครับ คลิปนี้เป็นแนวทางไต้หวันนะครับ ประจำวันพุธที่สามครับ ไต้หวันยังเดินขี้เหร่อยู่ครับ ไต้หวันไม่รู้เป็นโรคอะไรเดินขี้เหร่อยู่ แต่ถ้าชอบตามแล้วกันนะถ้าไม่ชอบผ่านครับ ไต้หวันเสียดายคือมันย้อนของเมื่อวันจันทร์นะครับ ย้อนเมื่อวันจันทร์ เจ็ดวางสี่วางวางสี่มาเจ็ดวางเจ็ดมาสี่เออดีจริงๆ วันนี้จะเป็นเช่นไรลุ้นกันลุ้นกันไปเบาๆเลยกันครับนะครับลุ้นกันไปเบาๆเลยกัน วันนี้ สงสัยจะทั้งสี่ทั้งเจ็ดมานะ ไต้หวันวันนี้เด่นสี่ครับ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สองสี่ สองเจ็ด สามสี่ สามเจ็ดโอเค ร้อยมาสามครับ แถมเบิ้ลครับสี่สี่เจ็ดเจ็ดครับแถมเบิ้ลสี่สี่เจ็ดเจ็ดเข้าไปเนาะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นไต้หวันเอาผลเที่ยงสามสิบสี่นาทีครับ ก็ไม่เดินยังไม่เดินเลย ถ้าเล่นก็เบาๆแล้วกันนะครับไปเล่นหุ้นที่มันเดินก่อนเนาะอันไหนเดินคนที่ตามดูตามอยู่ก็น่าจะรู้ครับว่าไหนเดินนะครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับรวยๆครับเดี๋ยวเจอกันในหุ้นช่วงบ่ายครับ สวัสดีครับผมเฮงๆรวยๆครับ